จริงๆตอนก่อนที่จะลงคลิปก็หนูก็คุยกันอยู่ค่ะว่าเฮ้ยเขาจะมองว่าเราไม่จบไม่สิ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบปัญหาทำไมมันดูแบบยืดเยื้อนะบานปลายคนจะรำคาญแล้วคนจะมาด่าเราเยอะหรือเปล่าแล้วแต่ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะวันหนึ่งมันก็จะมีคำถามขึ้นมาอยู่ดีว่าเอ๊ะรถคันนี้ไปไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเราก็พูดตามความเป็นจริงนี่แหละค่ะ
อืม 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 อ่า
แต่เหมือนเรื่องมันจะสงบเลยอะไรที่มันทำให้มันจุดประเด็นขึ้นมา
มันเป็นจุดไฟเผาจุดไฟอี
ตอนนั้น
ใช่
กรอบหนึ่ง
อ๋อหนูก็มีการฟาดฟัน <laughs> สู้รบกันนิดนึงในโซเชียลอะไรอย่างงี้แต่ก็แบบแต่ว่าเบื้องต้นล่าสุดก็แบบ ก็เงียบไปแล้วอะค่ะใช่ตอนนั้น
อืม
หลายคนมองว่ามันกลายเป็นสงครามของสองครอบครัวไปแล้วตอนนี้
อ๋อ จริงๆหนูก็ยังพูดคำเดิมค่ะว่าไม่ใช่เรื่องของหนูเหมือนกันแต่ในเมื่อแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบมันกระทบหลายๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ในฐานะที่เราเป็นน้องเป็นคนในครอบครัวเหมือนกันเราก็ต้องปกป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel นั้นซะมากกว่า
อืม อืม เหมือนจริงๆในวันนั้นในคลิปเราก็พยายามจะ
อธิบาย
ปรามพี่เรา
พยายามจะไกล่เกลี่ยใช่เพราะว่าอย่างเช่นเหมือนวันนั้นที่หนูโพสต์ที่ญาติอะไรของเขาเนี่ยหนูก็โพสต์อยู่ว่าแบบจริงๆแล้วเราไม่ได้พูดใส่ร้ายใครหรือว่าแบบให้ใครเสียหายเลยนะเราพูดแบบเป็นผลดีของทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าใช่ค่ะถ้าอันไหนเป็นแบบพูดแล้วมันทิ่มแทงคนอื่นถ้าคนอื่นเราก็จะไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อืม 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 จริงๆมุมเราคิดว่าการที่เราพูดออกไปอย่างนั้นแล้วกระแสมันควรจะเข้าใจมากกว่าหรือไม่เข้าใจมากกว่า
หนูอะคิดว่ามันจะมีสองทางอยู่แล้ว
อ่า
คนที่เข้าใจเขาก็พร้อมที่จะเข้าใจแต่บางคนคือเห็นแค่หัวคลิป
อ่า อ่า
ยังไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะแบบ ที่จะโจมตีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็คือน่าจะเข้าใจค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่เราโดนโจมตีไหม
ตัวหนูเองเหรอคะมีแบบตัวเองก็แบบตัวเองก็ไม่อยู่เฉยๆไม่เจียมตัวเมื่อก่อนก็เคยไปขออยู่กับเขา
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่สำนึกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแต่หนูก็ไม่ยอมนะ <laughs> หนูก็เถียงกลับไปเลยว่าเอ้าเมื่อก่อนหนูอยู่หนูก็ไม่ได้ไปอยู่ว่าแบบเป็นน้องแบบอยู่สุขสบายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปทำงาน แลกเงินเหมือนกันกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแบบคือไม่ได้แบบไปอยู่แบบสุขสบายอะไรอย่างนั้นอะไรที่อย่างที่เขาคิดอะค่ะ
อืม อืม
ใช่
จริงๆพอหลังจากที่มันโพสต์คลิปไปแล้วเราไปเห็น ที่เขาโพสต์ต่อหรือว่ายังไง
ที่เขาโพสต์ความรู้สึกไง
ค่ะ โมโหตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นยอมรับว่าโมโหแล้วก็แบบเหมือนจะแบบว่า
เอ อ เราเห็นก่อนหรือพี่เราเห็นก่อน
เห็นพร้อมกันเพราะว่าวันนั้นไปงานด้วยกันก็เห็นพร้อมกันอันนี้พูดตรงๆว่าเห็นพร้อมกันแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าเราโมโหเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางคนที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อ๋อ เออ อืม
ในการที่จะโพสต์อะไรออกมาเราต้องคิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าโพสต์ออกมาแล้วแบบเหมือนโพสต์แล้วมันทำร้ายคนอื่น
อืม อืม
เอาดีเข้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่ามันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นหนูก็เลย
อืม
แบบอาจจะแบบว่ามีการแบบตอบกลับอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะแรงนิดนึง เป็นประมาณนั้นค่ะ
แต่มีการได้คุยกันก่อนไหมคะกับพี่เราก่อนที่จะไปตอบกลับในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
เออมีใครคุยไหมว่าพี่บิ๊กหยุดเดี๋ยวหนูเอง
หนู ไม่ได้คุยเลยหนูไม่ได้คุยเลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่า
ใส่เลย
ใช่คือเรา เราอยู่กับความเป็นจริงเราอยู่กับแบบสถานการณ์เรียวๆตอนนั้น
อืม อืม
ใครพูดมายังไงเราพร้อมที่จะตอบกลับตอนนั้นเลยว่ามีการเตรียม
อืม อืม
ใช่ค่ะ
เราก็โพสต์ไปตามความรู้สึกเราเลย
โพสต์เลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือหนูพูดตรงๆว่าหนูเองก็แบบก็งงว่า หนูโดนแฉเพราะว่าเอาแคปแชทหนูไปลงแต่หนูก็ยังรู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็พูดแต่ความจริงมาตลอดมันก็เลยรู้สึกว่าความจริงตรงนั้นมันปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม
แต่พอเราพูดตอบกลับไปแบบค่อนข้างแรงคนก็อาจจะมองว่าเราปีนเกลียวหรือเปล่าแบบกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ปีนเกลียว อ๋อจริงๆกลับมาย้อนคิดก็รู้สึกว่าก็ในเรื่องของการปีนเกลียวไหมก็อาจจะส่วนหนึ่งแต่หนูก็ยังยืนหยัดว่าถ้าหนูไม่ทำแบบนั้นหนูก็คงไม่มีทางอื่นที่หนูจะแบบ จะต้องแบบว่าแบบประนีประนอมเพราะว่าหนูรู้สึกว่า มันตอนนั้นณเวลานั้นนะคะมัน
เหมือนเราควบคุมอารมณ์
สิ่งที่หนูทำอ่ะใช่ค่ะมันคือทางออกที่ดีที่สุดณตอนนั้นแล้วของหนูนะคะ
ควบคุมอารมณ์ อืม
จริงๆมันเสียความรู้สึกไหมที่มันโดนไปถึง
ใช่ โอ้ย
ในเรื่องของแบบการไปนอนบ้านมีการซักกางเกงในอ้อมันเหมือนการทวงบุญคุณ
มันเหมือนการทวงบุญคุณอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆหนูมองว่าเมื่อตอนที่เรารักกันนะคะ
อืม
เราทุกสิ่งทุกอย่างเราทำดีให้กันโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเราจะไม่รักกันแล้วหนูว่าอย่ามาพูดถึงเรื่องอดีตดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันก็คือไม่จบไม่สิ้นอยู่แล้วเนาะถ้าพูดถึงว่าแบบฉันเคยทำดีให้เธอมาตลอดแล้วแบบมาล้ำเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็เป็นเรื่องที่ถ้าคนที่โตแล้วจะไม่พูดกันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าอย่างนี้ซะมากกว่าค่ะ
อืม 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 อืม
อืม
เพราะจริงๆเรากับพี่เราก็ไม่ได้มีการทวงแต่แค่เราชี้แจงให้ทุกคนทราบว่าเรา
ไม่ทวง ไม่เคยทวง
จะเอารถคันนี้ไปคืนเพราะเรา
ใช่
ไม่ต้องการที่จะผ่อนต่อ
ใช่ค่ะไม่ต้องการที่จะผ่อนต่อ
อืม
เรา
แล้วอย่าง
ค่ะ
เรื่องที่แม่นกไปเอารถอย่างเงี้ยก็บางก็มีกระแสแบบดามงดราม่าเข้ามานั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆแม่แกก็เป็นห่วงลูกเหมือนแม่ทั่วๆไปนั่นแหละค่ะคือจริงๆแล้วแกก็ safe ว่าแบบอุ๊ยเราไปแทนลูกดีกว่าจะได้ soft ถ้าเป็นตัวลูกชายไปเองมันก็อาจจะดูแบบ
อ่า
เอ๊ะอะไรยังไงเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือตัวแม่ไปมันจะดูประนีประนอมมากกว่าคือแม่ก็ยังเป็นแบบเป็นคนที่แบบว่าแบบ
เออ
จะทำให้เรื่องมันเย็นขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ใช่แกก็ไปแทนลูกชายเอาลูกไปคืนแทนลูกชายค่ะวันนั้น
พี่เราเขายังห่วงบ้านนะ
ห่วงไหมเหรอคะจริงๆจริงๆแรกๆแกก็ห่วงเพราะว่ามันก็เป็นหลังบ้านหลังที่แกคิดว่าจะอยู่กับครอบครัวของตัวเองบ้านปลายของชีวิตอยู่ที่นี่แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปแกก็อาจจะปลง
อืม
ใช้คำว่าปลงมากขึ้นก็อาจจะห่วงลูก
อืม
แบบแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ประมาณนั้นซะมากกว่าเพราะว่าแกจริงๆแล้วแกก็แค่คาดหวังว่าให้ลูกเขาได้อยู่ได้อาศัยซะมากกว่าค่ะเป็น
อืม
feel นั้น
จริงๆตอนนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรบิ๊กเป็นยังไงบ้างแบบเขาเรียกว่า
เออสภาพจิตใจ
สภาพ
เออสภาพจิตใจ
เท่าที่เราแบบเออสัมผัสได้
จิตใจ
ใช่ความรู้สึก
จริงๆแล้วหนูถ้าพูดตามความเป็นจริงคือแกก็เครียดเพราะว่าแกเป็นคนถ้าทุกคนที่ติดตามแกมานานหรือว่ารู้จักแกจริงๆจะรู้ว่าแกเป็นคนที่เก็บทุกอย่างมาคิดเป็นคนคิดเยอะ
อืม
ทุกวันนี้แกก็เครียดอยู่แล้วค่ะแต่ว่าด้วยความที่บังเอิญที่มันมีงานมาเยอะทุกวันทุกวันทุกวันมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยได้มีเวลาไปคิดตรงนั้นซะมากกว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรคะแบบทำงานเพื่อที่จะได้กลบแบบว่าความรู้สึกตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าหนูว่านะคะ
แต่จริงๆพี่เราก็จะมีคิดเล็กคิดน้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เป็นเรื่องปกติค่ะคุณพี่หนูว่าเป็นใครก็ต้องคิด
มันก็คือครอบครัวเนาะมีทั้งลูกมีทั้งอะไรอย่างนี้อีก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืมอ่ะอีกเรื่องหนึ่งหลายคนมองว่าเราเองก็เป็นกุญแจดอกสำคัญ
โอ้โห
ของ หลาย ๆ เรื่องของผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
ค่ะ
ฟินแลนด์รวมถึงเรื่องของเบสด้วย
อ่า อ่า
อ๋อของพี่เบส
เออหลายคนก็เอามาโยงสุดฤทธิ์
เออ
ที่หนูโพสต์ใช่ไหม
เออ
จริงๆแล้ววันนั้นคือหนูก็เป็น FC แกคนหนึ่งเหมือนคนทั่วไปนี่แหละค่ะแต่ว่าวันนั้นบังเอิญได้มาเจอกัน
อืมอ่า อ่า
แกได้มารับเชิญกลุ่มปิดของพวกเราก็รู้สึกว่าพี่เบสเป็นคนที่น่ารัก
เออ เออ
รู้สึกว่าแบบเหมือนในกล้องแกเป็นยังไงหลังกล้องก็เป็นแบบนั้นซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแกน่ารักอยากให้แกมาร่วมงานกับเราตลอดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรทำนองนั้นซะมากกว่าก็ไม่ได้แบบ
อืม อืม อืม
ไม่ได้เชียร์อะไรขนาดนั้น
<laughs>
ใช่
แล้วจริงๆคือกับพี่เบสคือพอเขาได้ไปขึ้นเวทีวันนั้นเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
เออรู้สึกว่าเหมือนเคมีเข้ากันดีกับพี่เราก
เออ็
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะเหมือนกับว่าแบบเหมือนเขาก็อัปเดตคุยกันนู่นนี่นั่นแบบงานเพราะว่าเหมือนล่าสุดต้นเดือนพฤษภานี้ก็จะมีคิวไลฟ์สดแบบเหมือนพรีเซนเตอร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อ๋อ เป็นพรีเซนเตอร์เลยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นงานคู่ด้วยกันแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วแบบได้งานทำงานด้วยกันแบบส่งเสริมกันอะไรอย่างเงี้ย
เออส่งเสริมกัน
ใช่ใช่หนูว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบที่ดีอะค่ะ
เออ
ใช่
นอกเหนือจากแบบงานคู่เดี๋ยวจะได้เห็นอะไรเบสกับพี่บิ๊ก
นอกเหนือจากงานคู่ก็น่าจะเป็นคอนเทนต์หนูคอนเทนต์อะไรใน YouTube ของแกหรือว่าในเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดของพี่บิ๊กอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ก็จะเป็น ส่วนนั้นแล้วก็จะมีโปรเจกต์ของทางค่ายเพลงอะไรอย่างนี้
อืม
เรื่อยๆเลยใช่ค่ะ
หลายคนจะเชียร์ขึ้นไหมคะกับคู่นี้
หนูว่าก็
แฟนคลับ
ลุ้นไหมเพราะ
เอ้ย
เออเราก็ลุ้น
แต่ว่า
เราก็ลุ้นนะ
เราก็
ลุ้น
เนี่ย
ลุ้น
อย่างตัวเราเองอ่ะเราเห็นไหมว่าแบบมันจะมีโอกาสพัฒนาไปได้ไหมคะสำหรับเรา
เหมือนกัน สำหรับหนูหนูว่ามันก็มีโอกาส <laughs> อุ๊ย
เอ้ย
อุ๊ยตอบอย่างนี้เลยเหรอ
ยังไงยังไง
คือเราแอบเห็นแกคุยกันอะเนาะแบบเขาดูเป็นห่วงกันเพราะว่าแบบตอนที่เขาเข้าโรงพยาบาลก็แบบอันนี้ก็แบบพี่เราก็โทรหาเขาตลอดเป็นห่วงเพราะ
เออ อ่า เออ
ว่าคือเขามาหาเราอะเขายังปกติอยู่แต่กลับไปพูดเขาไม่สบายเลยไงเราก็กลัวแบบอุ้ยเขาไม่สบายเพราะมาทำงานกับเราหรือเปล่าอะไรโหมงานหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า เออ เออเออ เออ
ก็ตามอัปเดตแบบโน่นนั่นตลอดแบบวันนั้นแกตกเครื่องก็หารถตู้ไปส่งแกจากขอนแก่นไปกรุงเทพอะไรเงี้ย take care แบบตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อื ม อืม
ผ่านด่านเราไหม เบสผ่านด่านเราไหม
สำหรับหนูเหรอคะโอเคโอเครู้สึกว่าแบบ
เท่าที่เห็น
เออโอเค
คือเป็นคนที่เหมือนพี่เราเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวรักครอบครัวแบบคือรู้สึกว่าเห็นพี่เบสแล้วเหมือนเห็นพี่ตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาจะเปิดใจคุยกันอย่างเงี้ย
อืม
โห
เราก็โอเคใช่ไหม
ถ้าวันหนึ่งใช่ไหมคะ
เออถ้า
เออถ้าวันหนึ่ง
จริง
อนาคต
ถ้ามันเกิดขึ้น
ๆจริงๆเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะแต่ว่าหนู
อนาคต
เออ
ก็แบบแต่ถ้าตัวหนูมองไปหนูมองว่าเออถ้าคนเราอะค่ะอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่สิ่งดีๆหนูมองว่าหนูก็เชียร์อยู่เหมือนกัน
เออ
อ่ะอ่ะแล้วหลังจากนี้
เออ ตอนนี้ก็ให้เป็นเพื่อนกันไปก่อนเออ
เป็นเพื่อนกันเพราะว่า
อ่า
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราเห็นพี่เราอย่างเงี้ย เขารู้สึกแบบยังไงรู้สึกแบบเออชอบคนในวัยเดียวกันหรือว่าเออ
อืมใช่เพราะว่าจริงๆแล้วบิ๊กก็คือ ก็มีข่าวว่าเขาจะชอบผู้หญิงอายุเยอะ
อ่
อายุเยอะกว่าอ๋อ
กว่าเออ
าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตอนนี้เท่าที่สังเกตดูพี่เจเองก็คือเหมือนจะแบบเหมือนจะไม่มีสเปคแล้วนะเหมือนจะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าแบบคุยกับใครรู้เรื่อง
อ่า เออ
สบายใจแล้วชีวิตก้าวหน้าชีวิตแบบไม่ต้องมาคิดแต่แบบอะไรที่มันลบๆหรือว่าแบบปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนชีวิตมันดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าแกก็น่าจะไม่ได้ติดอะไร
อืม อืม อื
เหมือนอย่าง
ม
ใช่
ที่คุยกับเบสจริงๆเองเขาก็เหมือนดูสบายใจดู happy อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ หนูว่าคนเราทุกคนตอนแรกก็มีสเปคกันหมดแหละพี่แต่แบบแต่พอแบบมันอยู่ในจุดจุดหนึ่งอะหนูว่าคำว่าสเปคมันก็เป็นเปอร์เซ็นต์เล็กๆที่เราจะตัดสินใจในการแบบ
อืม
ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยหนูว่า
เขาบ่นเหงาบ้างไหม พี่เรานะหมายถึงพี่เรา
อ๋อบ่นเหงาบ้างไหมก็จะเป็นบ่นอ้อมๆในการโพสต์ในการอะไรก็จะเป็นการบ่นอ้อมๆเหงาอยู่แล้วแหละก็แบบเขาเรียกว่าอะไรคนแบบไม่เคยแบบ
เออ เออ
ไม่เคยโสดอะไรแบบนี้ก็จะอาจจะมีบ้างเป็นเรื่องปกติของคนนะคะ
เออ แล้วอย่างอีกโพสต์หนึ่งเรารู้ไหมที่พี่เราโพสต์ถึงเรื่อง
อย่างเช่น
ขยะในใจ
อ๋ออันนี้ขยะในใจ จริงๆอันเนี้ยตอนแกโพสต์ไม่ได้คุยกันนะคะแกโพสต์เสร็จหนูก็ไม่ได้ถามเลย
<laughs> รู้ไหม อืม เออ
แต่หนูก็มองว่าแกน่าจะไปเห็นแบบ
อะไรมา
คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยในแบบในแอปพลิเคชันในอะไรแบบ
อืม
สื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแล้วแกก็คงจะแบบมองก็แบบมันเอ๊ะมันอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรคะ protect ตัวเองคือปกป้องตัวเองเงี้ยค่ะเป็น
อืม อืม อืม
feel นั้นซะมากกว่า
คือโพสต์เพื่อแสดงว่าเราคิดว่าพี่เราโพสต์เพื่อปกป้องไม่ได้โพสต์เพราะรู้สึก down
หนูว่าไม่คือเหมือนกับว่าแบบเหมือนแกจะพูดประมาณว่าแบบเราก็ไม่ได้อะไรกับตรงนั้นอะไรประมาณนี้ซะมากกว่าหนูว่า
อืม strong แล้วเข้มแข็งแล้วตอนนี้
strong โอ้ strong หนูว่า strong อยู่ค่ะ
งานมันแน่นขนาดไหนตอนนี้วันวันหนึ่งกี่งาน
ใช่ งานมันแน่นวันหนึ่งอย่างเช่นวันนี้มีแบบ3-4งานเลยใช่ค่ะเพราะว่าแบบไปต่อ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 งานเมื่อเช้าก็ไม่ได้อาบน้ำ
อืม
<laughs> พูดได้ไหมงานเมื่อเช้าก็ไม่ได้อาบน้ำขึ้นคอนเสิร์ตอันนี้พูดตรงๆเลยใช่ค่ะ
<laughs> ได้ โห อืม
คือไปถึงหน้างานปุ๊บก็คือเซ็ตผมใหม่แต่งหน้าขึ้นเวทีเลยไม่ได้อาบน้ำไม่ได้สระผมอุ้ยเจ้าภาพอย่าว่านะคะ
อืม
เจ้าภาพอย่าด่า
จริงๆแล้วตัวเราเองก็พร้อมสนับสนุนพี่ทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะทำอะไร
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเราตอนนี้เราแบบเราสแกนด้วยนะแบบใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบสแกนเลยว่าคนเนี้ยจะต้องหวังดีกับพี่เราเนี่ยหรือไม่หวังดีกับพี่เราแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
มีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์กับพี่เราไหม
เราจะแบบ ถ้าบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่เนาะแต่ก็
เยอะ
อืม
มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแต่ก็
เราก็พอดูออก
ใช่แล้วก็พอดูออกอันไหนเราสกัดก็ได้แล้วก็แอบสกัดอยู่นะ
เออสกัดดาวรุ่งเหร
เออ
<laughs> แอบอยู่นะ
อ
เอ
อันนี้ก็พูดตรงๆ
อ เออ
แอบเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วง
เออ
เราก็หวังดีหนูก็จะบอกพี่หนูเสมอว่าอย่ารำคาญหนูนะอันไหนที่แบบว่าหนูแบบแสดงออกก็คือหมายถึงว่าหนูเป็นห่วง
เออ เออ
เราเตือนอะไรอย่างเงี้ย
เป็น feel นั้น ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
เรากลัวไหมว่าแบบเผื่อวันหนึ่งแบบที่เราแบบเอออย่างเงี้ยมันจะผิดใจเอออะไรเงี้ยเหมือนเราแบบเราห่วงห่วงห่วงเอออะไรอย่างเงี้ย
ผิดใจหมายถึง ห่วงเยอะ อ๋อจริงๆเราก็จะมีเส้นอยู่ค่ะแบบอย่างเช่นเราก็จะถามพี่เราก่อนว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออืม
ส่วนมากคือก็จะถามกันก่อนคุยกันให้เยอะหนูว่าคนเราถ้ามันจะผิดใจกันก็คือมันเกิดจากการที่แบบไม่คุยกันแต่ตรงเนี้ยคือถ้าเรารู้สึกว่าอันไหนจะไม่ถูกใจกันเราจะเลือกจะรีบคุยกันแล้วก็รีบแบบหาทางออกซะมากกว่า
อืม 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 อืมน้องๆในโตเกียวมีแผนจะขึ้นมาขึ้นกรุงเทพ
ในโตเกียว อ๋อนี่แหละค่ะวันที่20 28 29 30แล้วก็1
แต่ที่เก้า
โอ้ยยาวยาว on tour เลย
จะเป็น on tour กรุงเทพเลย ใช่ค่ะแล้วน้องซีแกมก็จะมีแบบเป็นโชว์ใหม่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฝากรอติดตามด้วยแล้วก็มีเพลงด้วยนะคะ
อืม เอ อ เออ
เป็นเพลงแบบซิงเกิลใหม่กับน้องลีโออะไรเงี้ยคือเริ่มทยอยผลิตออกมาแล้วเป็นกลางปีคอลเลกชันใหม่ของโตเกียวมิวสิคค่ะ
อืม เออ
ใช่
อัปเดตน้องลีโอนิดนึงวันนี้เห็นว่า
อ๋อ
เป็นลมหลังเวทีสลบไปเลยไปฟื้นที่โรงพยาบาล
คือจริงๆหนูก็ไม่ทราบอาการน้องเพราะว่าเราไปแยกคันใช่ไหมคะคือแล้วทีเนี้ยด้วยความที่เราไปถึงหน้างานปุ๊บเราไปเจอน้องคือทีมงานก็บอกว่าน้องตัวร้อนมากไข้สูงแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแบบน้องน่าจะขึ้นเวทีไม่ไหวแล้วก็บอกว่าลีโอไปพักบนรถไหมลูกเดี๋ยวให้คนขับรถพาไปหาหมอน้องก็ว่าไม่เป็นไรหนูจะสู้หนูจะร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะหาคนมา
อืมสปิริต
standby ร้องแทนน้องแล้วแต่น้องมาบอกว่าไม่เป็นไรหนูจะร้องแต่ด้วยความที่แบบน้องขึ้นไปแบบสู้แล้วอากาศมันร้อนนะคะงานกลาง
อืม
แล้วเป็นลม
วันอย่างเงี้ย เป็นลมช็อกเลย
อืม
แล้วช็อกแบบบนรถตู้อะไรเงี้ยทุกคนก็รีบพาส่งเข้าโรงพยาบาล
อืม
ค่ะผลเบื้องต้นหมอก็บอกว่าเป็นอันนี้พูดได้เนาะเป็นก็เหมือนแบบเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเป็นปกติเพราะว่าแบบทำงานหนักพักผ่อนน้อย
อ่า
อืมอาการตอนนี้โดยรวม
ใช่ค่ะ
โอเค
คือดีขึ้นแล้ว
โอเคแล้วค่ะน้องก็โทรมาอยู่ก็แบบทานข้าวได้อะไรได้ปกติแต่ก็อาจจะแบบ ต้องพักฟื้นนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มีโอกาสจะเอามา on tour กทมทันไหมน้อง
หนูว่ารอบนี้เดี๋ยวรอดูไม่แน่เนาะไม่แน่ถ้าน้องหายเร็วอาจจะตามมาแบบสักแบบท้ายๆถ้าน้องหายทันนะคะแต่เบื้องต้นก็คือแจ้งพ่อกับแม่น้องไปแล้วว่าถ้าน้องยังไม่หายดีให้น้องพักผ่อนไปก่อน
แล้วรอกลับ
อืมอืม
ให้หายดีแข็งแรงเต็มร้อยเขากลับมาลุย
อ่า
อะไรประมาณนี้
โอเค
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับโตเกียวมิวสิกนะคะ
ถ่ายรูปก่อนนะ เออฝาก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 มีอะไรฝาก
เดี๋ยววันที่เดี๋ยวฉันไปอยู่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไป
28 29อ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปถามเรื่องคอปเตอร์วันอื่น
28ก็ไปนี่ไง
ได้อันนี้เป็น topic
เอาเพราะพี่บิ๊ก
28จะมีช็อตเด็ด
ส่งอะไรนี่ใช่ปะ
อะไรนะคะ
ส่งคอปเตอร์พี่ยายบิ๊กเขาไอ้นี่
เออ พาคอปเตอร์